กราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องผู้ติดตามผมทุกคนครับ ผมพี่เอโอเย่ครับ จากช่องจากเพจพาซุย Channel ครับแอดมินหล่มสักมือนะอยู่แอดมินเล่าข่าวเพชรบูรณ์ครับนักข่าวภาคสนาม มือในสดบ้านเราครับ ตอนนี้ครับ อยู่ร้านขนมจอกขนมเขียวในตำนานอร่อยครับ แวะมาเยี่ยมมาเยียนป้าแจ๋วเราครับ อยากกินอ่าขนมจอกขนมเขียวร้านนี้แซ่บๆต้องรอนะครับ ก่อนพี่เอจะไปทำข่าวที่อื่น พี่เอมาซุยหน่อยไม่ได้มาซุยโดนเลยครับ เจอกันนี้ก็ทักทายตลอดป้าแจ๋วป้าแจ๋วเอิญฮ้องกันตลาดครับ มาหล่มสักหรืออยู่หล่มสัก ผมว่าต้องเคยชิมกันแล้วนะ อร่อยจริงๆครับ วันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารมาเที่ยวหล่มสัก พิกัด อ่าตรงมาครับถนนคนเดินไทยหล่มตรงมาครับเลี้ยวขวาตรง ที โอ ที ครับ ก็จะมาหน้าบ้านป้าแจ๋วก็จะขายอยู่หน้าบ้านนะครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ ตอนนี้ป้าแจ๋วกำลังทอด ตอนบ่ายโมงนะครับป้าแจ๋วจะทอดทุกบ่ายโมง
พรทวีราชเจ็ด
มาครับมาอุดหนุนกันพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีพี่น้องหล่มสักบ้านเฮาพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก เดี๋ยวนี้ครับพี่เอจะ stream นะครับไลฟ์สดลงใน YouTube ได้ครับ ฝากช่องด้วยเด้อพาซุย Channel ครับพาซุย Channel แอดมินหล่มสักมือนะอยู่เล่าข่าวภาคสนามนักข่าวสนามลุยครับนี่ครับขนมจอกบ้านผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
หาหมอที่อื่น
แซบหลายๆครับบ้านเฮาเอิญขนมจอกด้วยครับเด้อ ขนมเขียวเนี่ยนะครับเขาเรียกขนมข้าวเกรียบปากหม้อ เนี่ยเดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ้ง
เรียบร้อน
ข้าวเกรียบอ่อนเนาะ <laughs> แม่ป้าแจ๋วบอกข้าวเกรียบอ่อน แกจะเซลตลอดนะครับ จะมานี่นี่มานั่งรอต้องโดนเนี่ยนะกำลังทอด ใครอยู่หล่มสักนี่ต้องมาเนาะต้องมากินต้องเคยกินผมว่าเนาะ นี่มาไลฟ์สดด้วยแล้วก็ stream ลง YouTube ด้วยเนาะพี่เอก่อนจะไปทำข่าวที่อื่นพี่เอก็มาซุย
มาต่างจังหวัดใช่ไหม
คือเจ้านี้นะครับ ถ้ามาหล่มสักต้องไม่พลาดนะครับ วันหยุดยาวสี่วันนี้ครับ แนะนำมาเที่ยวหล่มสักบ้านเราทับเบิกเขาค้อลงมาได้มาชิมได้ การันตีความอร่อยโดยพี่เอจึกอ้าโอเย่ครับ กินตั้งแต่ตอนโอ้ตั้งแต่บอดังครับ จนตอนนี้ตอนนี้บ่มีเวลาว่างต้องมาซุยหาแก งั้นแกอีบนเจออยู่ตลาดอีฮองไซกันร้อย มีเต้าหู้ด้วยนะครับเต้าหู้ทอดด้วย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทางไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยนะครับ เพราะ พี บี เอ มี YouTube ด้วย ต่อไปจะเชื่อมต่อกันเลยครับ ลงทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ด้วยครับ มาท่าออกโพนะครับ ต้องไม่พลาดนะครับ ขนม จอกขนมเขียวนะขนมเขียวขายตอนเช้านะครับเนาะเดี๋ยวพี่เอจะกินโชว์เลยครับ อร่อยจริงๆครับ กินรอหน้า เอฟ ซี ก่อน
ขนมเขียวก็กินตั้งแต่เป็นนุ่มน้อยๆอันนี้
อ่ากินตั้งแต่เป็นนุ่มน้อยๆเนี่ยขนมเขียวนะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้อายุหลายแล้ว
เอออย่างนุ่มอยู่นี่ขนมเขียวอร่อยมากพี่น้อง กินอร่อยครับ
ขนมโบราณ
พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องหล่มสักหรือพี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวบ้านผมนะเดี๋ยวผมพามากินเพราะมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามกันมาเยอะ ทาง YouTube ก็มาเด้อเดี๋ยวพี่เอพาเที่ยวที่กินที่เที่ยวหล่มสักบ้านผมมีเยอะ ตอนนี้พี่เอก็มีโปรเจกต์ทำหนัง เรื่องรักฮักหล่มเด้อกำลังหานางเอกอยู่ นี่ขนมเขียวอร่อยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวนะ
นี่ขนมเขียวครับ
ซื้อขนม
ข้าวเกรียบอ่อน
กินขนมจีน
เขาไปคนเดียวสิ
หลายคนกลับกันคนละทาง
นี่นะครับประมาณนี้ครับทอดทุกวันพี่เอจะทอด อ่าเป็นเสบียงห่อไปก่อน ห่อไปทำข่าวต่อวันนี้มีข่าวไลฟ์สดอีกเยอะครับนี่แวะมาหาป้าแจ๋วแกคิดฮอต แกมีเบอร์โทรนะครับโทรมาสั่งได้นะเดี๋ยวบอกเบอร์โทร โทรมาสั่งได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่งครับเจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สามครับถ้าสะดวกโทรมาจองคิวนะครับเพราะคิวเยอะมากนี่ที่ที่รออย่างนี้ครับ ความอร่อย คือรักแล้วต้องรอหน่อยนะครับพูดง่ายๆครับต้องรอความแซ่บต้องรอ เพราะว่าถ้าออกมาซื้อปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยผมว่า รออีโดนภาษาหล่มสักว่ารออีโดน
คือพวกนี้นะ
แม่นบอครับคือผมนี่เนี่ยผมรอมาต้องเป็นชั่วโมงแล้วเนาะป้าแจ๋วเนาะมานั่งซุยป้าแจ๋วเนี่ยเนาะ
ใช่ เวลาทอดให้ลุงไปหนึ่ง
ครับกำลังเว้าแล้วครับว่าเป็นเป็นยังครับ นี่นะครับ ตอนเช้าจะขายอ่าขนมเขียวเนาะขนมเขียวผมเรียกขนมเขียวเนาะเขียวอ่อนเนาะ ตอนบ่ายบ่ายโมงจะทอดขนมจอกเด้อหรือขนมขาหมูเขาเรียกกันนะครับ มาอุดหนุนได้ครับป้าแจ๋วก็เป็น เอฟ ซี กันฮักแพงกันมาโดนครับขายยังมาโดนแล้วครับเป็นตำนานหล่มสักเลยครับ แกจะขายไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครับ นี่พี่เอก็จะมา stream ลง YouTube ด้วย ก่อนจะไปทำข่าวไลฟ์สดที่ไหนพี่เอมาห่อไปกินก่อนพี่เอบ่ได้มาเยี่ยมมาเยียนเพิ่นโดนแล้วครับ สวัสดีครับ นี่ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อย
ย้อยกินอร่อยกว่า หน้าตลาดอีก กรอบ
โอ้โหนี่ครับได้ยินไหมครับ
เก๋มันซื้อไปให้น้องน้องสะใภ้ซื้อไปให้กินเออ
เจ้านี้อร่อยไหมครับเจ้านี้อร่อยไหมครับ
อร่อยกว่าหน้าตลาดอร่อยบ้านติ้วอีกอร่อยกว่าที่ตลาดล่องบงอีก
โอ้โห โอ้นี่ครับนี่
ไม่รู้มันจะ
นี่นี่เว้าฟังเอาด้วยครับเดี๋ยวผมไม่ได้เตรียมอยากเจอกันสดๆเนาะไลฟ์สดด้วย
แป้ง
อร่อยแท้ๆป้าแจ๋วเนี่ยในตำนานเนี่ย นี่ครับลูกค้าหลังนะครับพูดเลยไหมครับเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยค่ะเยี่ยม
เยี่ยมเนาะเห็นไหม
กรอบนี่แป้งกรอบ
แป้งกรอบเนาะเป็นเคล็ดลับของ
พาไปบ้านเลยยังกรอบเลย
อร่อยใช่ผมก็จะซื้อไปทำ
ที่ล่องบงกับบ้านติ้วนะ ไปแค่ตลาดพอซื้อพอกลับไปถึง
ไม่
บ้านหวาย
บอแซฟ อันนี้แป้งยังกรอบอยู่เนาะ
กรอบไม่กรอบเลย นี่น้องสะใภ้ซื้อไปให้กินเลยโอ้ย
ติดใจเหรอครับตามมาจากที่ไหนครับเนี่ยคนที่ไหนคนหล่มสักปะครับ
ไม่ใช่ครับ
คนที่ไหนครับ
ได้จ้า
ผมคนปากใต้
คนปากใต้มาได้เมียที่นี่
ไม่มา
มาทำงานที่นี่ครับ
เอาเท่าไหร่คะ
เกษียณแล้วก็มาซื้อที่ตรงบ้านหวาย
โอ้นี่ครับดูครับฝากอุดหนุนด้วยครับขนมจอกป้าแจ๋วครับเอฟซีพี
ขาหมูเท่าไหร่ก็
เอ โอเย่ครับ เนี่ยครับมีโทรมาสั่งได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สามครับ พี่เอก็จะ stream ไลฟ์สดลง
เอา
YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้
แต่ถ้าช้าทีนี้เห็นเขาว่าเขาเรียกขาหมูแต่ที่นี่เขาเรียก
จะได้ไม่ต้องไปทำถ่ายอีกรอบนะครับฝากด้วยครับพาซุย Channel พาซุย Channel ครับ YouTube ด้วยครับทำยูทูบเบอร์ด้วย
จอก
ไลฟ์สดด้วยครับทำทุกอย่างครับเดี๋ยวจะไปงานบุญงานจิตอาสาต่อครับขอบคุณที่ไลค์ที่แชร์ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับนี่ครับพี่เออยู่ร้านป้าแจ๋วครับไม่ได้มานานแกชีงอนชีเครียดแล้วไม่ได้มาเยี่ยมมายามแกนะ
ผมเอาขาหมูที่ยี่สิบแล้วเอา
เห็นไหมครับได้ยินไหมครับตะกี้เอฟ
เต้าหู้สักสิบบาท
ซี ป้าแจ๋วบอกว่าที่นี่กรอบ
เพราะเก๋มาซื้อแต่ขาหมู
นุ่ม
เลยมาเห็นออก
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเคล็ดลับนะป้าแจ๋วนะ ขายมาเป็นตำนานหล่มสักแล้ว
ไม่ใช่คือ น้ำจิ้มอ่ะ ไอ้ว่าจะใส่ถั่ว
อร่อยไหมครับ
มันจะอร่อย
อ่าอร่อย
ใช่ไหมบางเจ้าเขาทำแต่น้ำจิ้มแบบนี้ อร่อย
นี่ครับเจ้านี้อร่อยสุดแล้วครับทั้งลง YouTube ทั้งไลฟ์สดเลยครับเนี่ยวันนี้แวะมาหาเกหน่อย
เออ
ฟังเสียงหั่นก็รู้
<laughs> กรอบ
ว่ากรอบขนาด